เออมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะโอ้โหล่าสุดทางด้านของแกเรต เซาธ์เกตกุนซือทีมชาติอังกฤษนะครับออกโรงตำหนิแฟนบอลของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษหลังไปโห่ใส่กัปตันเฮนโดนะล่าสุดทางแกเรต เซาธ์เกตกุนซือทีมชาติอังกฤษครับออกโรงตำหนิแฟนบอลทีมชาติอังกฤษนะหลังโห่ใส่จอร์แดนเฮนเดอร์สันในเกมที่สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเฉือนเอาชนะออสเตรเลียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เฮนเดอร์สันเนี่ยสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงสนามให้กับสิงโตคำรามในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนเขาจะถูกแฟนบอลโห่ใส่ในระหว่างที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่หกสิบเอ็ดของเกม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับสร้างความไม่พอใจให้กับเซาธ์เกตเป็นอย่างมากจนทางเจ้าตัวต้องออกมาตำหนิแฟนบอลในเรื่องนี้นะครับอือหือแกเรต เซาธ์เกตบอกว่า ผมไม่เห็นด้วยกับแฟนๆที่โห่ใส่นักเตะผู้ซึ่งลงสนามด้วยหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณของเขาให้กับทีมชาติอังกฤษผมไม่เข้าใจจริงๆเขาคือนักเตะที่ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษไปแล้วเจ็ดสิบเก้านัดความมุ่งมั่นและสิ่งที่เขาทำให้กับทีมมันสำคัญมากๆและก็พิเศษด้วย บทบาทของเขาในทีมทั้งในและก็นอกสนามมันเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญเขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทีมและอิทธิพลของเขาในสนามนั้นสำคัญมากผมไม่เข้าใจว่าพวกเขาทำแบบนั้นเพื่ออะไรเมื่อชื่อของจอร์แดนเฮนเดอร์สันถูกประกาศในเกมเนี่ยครับเขาต้องพบกับเสียงโห่จากแฟนบอลในสนามซึ่งเกมนี้เป็นเกมแรกของเขาในแผ่นดินแม่ของเขานับตั้งแต่เขาย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียกับอัลอิตติฟากสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับอืมนั่นแหละครับโดนแฟนบอลโห่ใส่แล้วแบบนี้แกเรต เซาธ์เกตกุนซืออังกฤษก็ไม่พอใจนะครับที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นักเตะที่มีจิตวิญญาณแล้วก็มีหัวใจให้กับทีมขนาดนี้คุณยังโห่เขาลงคออีกเหรออะไรประมาณนั้นนะครับนั่นแหละครับไม่พอใจครับแล้วทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันโดนโห่ใส่ก็จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม